คือถ้าเกิดประชาชนเนี่ยลงนามในสัญญาเช่า นะครับในโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์แล้วจะต้องเซ็นหนังสือสละสิทธิ์การโต้แย้งกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับ ถ้าเช่าแล้วไม่สามารถดำเนินการกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ได้อีกแล้ว ท่านประธานครับผมขอนิดเดียวครับ
พอแล้วมั้งครับท่าน
คือทางท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงข้อมูลผิดครับ
คือท่านใช้มาเยอะเลยอ่ะ
คือในฐานะประธานคณะกรรมาธิการที่สอบเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องมีความจำเป็นต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยสามารถตรวจสอบกับข้าราชการที่อยู่เบื้องหลังได้ด้วยครับคือท่านประธานครับผมวิโรจน์อย่างนี้ครับ
ใช้ คืออย่างนี้ฮะ
ผมยืนยันอย่างนี้ท่านประธานผมขอนิดเดียวครับ
ใช้เวลาของฝ่ายค้านไปเลยครับเชิญครับ
ท่านประธานครับผมขอนิดเดียวครับคือถ้าเกิดประชาชนเนี่ยลงนามในสัญญาเช่า นะครับในโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์แล้วจะต้องเซ็นหนังสือสละสิทธิ์การโต้แย้งกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับ ถ้าเช่าแล้วไม่สามารถดำเนินการกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ได้อีกแล้ว ผมแนะนำท่านรัฐมนตรีช่วยโทรหาข้าราชการเดี๋ยวนี้เลยครับเพราะมิฉะนั้นประชาชนที่ฟังอยู่จะเข้าใจผิดและนี่เป็นการหลอกให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการโดยที่ท่านรัฐมนตรีช่วยไม่เช็คข้อมูลให้ดีเรื่องนี้ไปดูบันทึกการประชุมในคณะกรรมาธิการการทหารได้เลยท่านตรวจสอบได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ยืนยันในข้อมูลที่ได้แจ้งนะครับไม่ได้เป็นการ ผมอ่านให้ฟังเลยนะครับนี่เป็นพอดีเมื่อเวลาผมอภิปรายเนี่ยท่านก็ทราบผมไม่ตามสคริปต์อะแต่ว่านี่เป็นข้อมูลที่ทางหน่วยงานรัฐเตรียมมาให้ในส่วนนี้นะครับภายหลังจากการจัดให้เช่าแล้ว ประชาชนยังสามารถเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ของคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐ จังหวัดวงเล็บคพร.จังหวัดหรือสามารถนำเอกสารหลักฐานไปดำเนินการทางศาลได้โดยทางราชการไม่ได้ตัดสิทธิ์ดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาชี้แจงมา อยู่ในมือผมเนี่ยแหละครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ เดี๋ยวเวลาตอบโต้กันนะครับช่วยเดินเวลาด้วยนะครับ ช่วยกดเวลาให้เดินด้วยนะครับทั้งสองฝ่าย ท่านสุทินขอชี้แจงก่อนนะครับเชิญครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมเพียงแต่แก้ไขข้อมูลเล็กน้อยครับ พอดีผมได้ให้ข้อมูลไปผิดนิดหนึ่ง นะเป็นข้อมูลอัปเดตปัจจุบันเลยก็คือเรื่องของตำแหน่งนายพล ตำแหน่งนายพลปัจจุบันล่าสุดนี่นะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย ตำแหน่งหลัก มี965ท่าน965นาย ตำแหน่งไม่หลัก433นาย รวมแล้วตำแหน่งนายพลทั้งหลักไม่หลักเนี่ย 398 ซึ่ง ก็เป็นตัวเลขที่ แตกต่างจากที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้านี้ซึ่งผิดพลาดนิดหนึ่งครับขอบคุณครับท่านประธานครับ